กล่อมให้หลับ ไปหนึ่งตัว มา เดี๋ยวจะใช้หนึ่งนัดทะลวงสองตัวนี้ ปัง ทะลุ สุดสวย หวบไปเลย แล้วมันจะมีอยู่ข้างบนนั้นหนึ่งตัว อุ้ยแม่งเหยียบไฟ ฉลาดสุดๆนี่ไง อยู่นี่ จุดตกกระสุนประมาณนี้ เข้าไหนเข้ากลางหน้าผากเต็มเต็ม Get past the street patrol ไปจุดนู้นนะครับ เป่ากระหม่อม และนั่นอีกหนึ่งตัว เป่ากระหม่อม แล้วก็จะมีพวกนี้อยู่ ผมมีปัญหาคือผม